หุ้นที่คุณอุดมนะครับขอมานะครับสองตัวนะครับ เอ เอส ไอ เอ็ม เอ อาร์ นะผมก็อ่านแบบนี้แหละ ไม่รู้จะอ่าน ตัวนี้ผมไม่ได้ดูนะ ผมไม่ได้ดูเลย อ๋อคุณอุดมนี่ชอบสายแบบสายเรือนะ ปารีนใช่ไหม ใช่ปะ เป็นสายเรือหรือเปล่าตัวนี้ อ่ะดูภาพใหญ่นะฮะภาพใหญ่ก่อน ตัวนี้ ก็ลงมาลึกนะฮะลงมาแบบว่าเป็น double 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 bottom นะน่าจะนะฮะหลุดปะ หลุด low ไหมไม่หลุดนะครับ เป็น double bottom ในภาพใหญ่เลยนะฮะที่ประมาณแถวสักห้าสิบแปดสตางค์ นะแล้วก็ยกกลับขึ้นไป ยกกลับขึ้นไปก็ครึ่งทางนั้นตรงนี้ น่าจะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อ่าเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะแล้วก็เราก็ย่อตัวกลับมาใหม่ นะครับเป็นการ rebound ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งทางนะแล้วก็ย่อตัว ภาพการยกครั้งนี้เนี่ยก็คือย่อตัวแล้วนะครับถ้าให้มองแบบนี้ก็คือเว้ยก็ยังมีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาใหม่ได้นะ นะแต่มันจะย่อไปถึงไหนล่ะดูซิตอนนี้เขาย่อมาแค่ไหนแล้ว ล่าสุดนะฮะภาพใหญ่นะ ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันก็ยังไม่ค่อยแบบมันยังไม่ค่อยพอดีนะ มันก็ยังมีแนวที่แบบแถวๆนี้อยู่นะครับ หกสิบจุดแปด นะหรืออาจจะ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็ได้ นะครับถ้าดูภาพแบบนี้นะ เพราะว่าการยกไปมันก็ไม่ค่อยมีแรงนะครับยกแล้วก็ทิ้งยกแล้วก็ทิ้งนะแต่ตัวนี้ สไตล์เขาเป็นสไตล์ยกทิ้งอยู่แล้วนะเห็นไหมครับจะเป็นแหลมๆเยอะเลยเนี่ย ภาพใหญ่เนี่ยเป็นแหลมๆยกยกยกไปแล้วก็ทิ้ง งั้นอันนี้เข้าสูตร เข้าสูตรของสี่สิ่งที่เทคนิคเทคนิคนักเทคนิคต้องมีเลย ก็คือว่า target price ฮะ พอไปถึง target แล้วมันต้องขายตัวเนี้ย นะครับเพราะว่าเป็นลักษณะยกทิ้งยกทิ้งนะในมุมมองของผมนะแล้วก็ในมุมมองของเทรดเดอร์ด้วย นะครับ ทีนี้เราลองมาดูภาพ day นะ ว่าจะยกหรือยังใช่ไหมครับ เข้าใจว่าอย่างนั้นเนาะ ก็คือว่าจะไปหรือยังจะไปจริงๆหรือยังใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมพอไปแล้วมันก็ย่อตัวลงมา เนี่ย ก็เกิดเกิดถ้าเกิดภาพทฤษฎีดาวก็คือเกิด lower low แล้วนะ lower low รอบใหม่เนี่ยยังฟอร์มตัวอยู่นะครับ จะเป็นจะเป็นช่วงเวลาที่ฟอร์มตัวแต่ยังไม่ได้เป็นการยืนยัน ว่าจะกลับไปขึ้น นะครับ จริงๆตอนช่วงขาลงนี่มันหลุด trend line เส้นนี้ลงมานะลองดูซิว่าถ้าขึ้นไปได้เป้ามันจะอยู่แถวไหนเห็นไหม มันก็มันก็เจอนี่นะนี่ low นี้กับ low นี้เห็นไหมฮะมันก็เจอดีขึ้นไปปุ๊บเจอ trend line เส้นนี้เลย แนวรับเป็นแนวต้านนะครับชนแล้วก็ลงมา จริงตรงนี้ถ้าวัด Fibo เขาน่าจะเป็นเป้า Fibo อยู่เหมือนกันนะ ถ้าผมลองวัดดูนะครับ อืมนะฮะก็เนี่ยทะลุไปแล้วก็มาปิดใต้ Fibo สามร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ย่อตัวลงมา อ่าตัวนี้นะครับสรุปนะฮะ ผมดูอีกทีหนึ่ง นะฮะ ก็เรียกว่าอาจจะยังพัก ไม่เสร็จนะอาจจะยังไม่เสร็จนะยังไม่เป็นการยืนยันที่จะขึ้น นะยังไม่ยืนยันที่จะขึ้นนะครับ ก็ต้องรอดูไปก่อนครับถ้าเอาชัวร์จริงๆเลยนะฮะตัวนี้นะ มันมันควรจะต้อง break high กลับขึ้นไปเลยครับอืม แนว สองจุดเจ็ดสี่ นะถึงจะยืนยัน นะครับหรือถ้าเกิดเล่นสั้นๆเทรดสั้นๆเนี่ยตัวนี้จะมีการยกไปแล้วย่อลงมาแล้วยกขึ้นใหม่ตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่ได้เล่นได้ นะครับมีการยกตัวแล้วก็ราคาจะวิ่งไป อาจจะไปทดสอบแถวๆ ถ้าถ้าดูคร่าวๆเนี่ยอาจจะทดสอบแนว แนว high นี้เนี่ย trend line แถวๆนี้นะครับถ้าขึ้นนะถ้ามันขึ้นนะครับจะทดสอบแถวนี้ประมาณ สัก สองจุดหก เนี่ยฮะโดยประมาณนะถ้ามันไป นะครับก็ต้องดูตรงนี้ก่อนครับว่ามีการยกแล้วก็ยกย่อแล้วก็ยก สร้างฐานแล้วก็ยกขึ้นไปใหม่ได้หรือเปล่า ในมุมของทฤษฎีดาว นะฮะแต่ถ้าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เรียกว่ากลับตัวนะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งคืออะไรฮะ Cfresh อ่า Cfresh แรงๆนะวันนี้แรงนะฮะ แรงแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับตัว Cfresh วันนี้แรงแต่เกิดอะไรขึ้น Cfresh เนี่ยครับวันนี้ก็คือก็คือเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะมันยกมันยกมันยก high ไปเนาะนะฮะยก high ยก low นะเบรกขึ้นไป นะครับแต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ครับเนี่ยฮะ มันชนแนวนี้ครับในระหว่างวันเนี่ยนะครับราคา นะครับมันยกขึ้นมาเหนือแนว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับที่ สามจุดแปด เนี่ยมันยกขึ้นมาเหนือนะรู้สึกทำ high สองจุดเก้าหก ใช่แล้วนะตรงนี้ ตัวนี้ผมขายหมูยอมรับเลยว่าขายหมูไป นะฮะ ขายไปแถวๆนี้แหละ ตรงครึ่งทางคาดว่ามันจะย่อตัวลงมานะครับแต่มันไม่ได้ย่อมาถึงตรงนี้แต่ผมไม่ได้เข้าใหม่แล้วนะก็ ก็เนี่ยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ายกขึ้นไประหว่างวันแล้วเป็นไงฮะพอปิดวันเนี่ยมันปิดมาใต้แนว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบแปดเลยเห็นไหมลงมาระดับที่ สองจุดเจ็ด เลย นะครับแถวๆนี้แหละครับที่ผมขายไปแต่ขายก่อนที่มันจะขึ้นไป สองจุดเก้าสี่ นะฮะก็คือหมูก็คือหมูนะครับแต่ก็โอเคอย่างน้อยก็เออ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าเรา ก็ต้องไปทำอย่างอื่นนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าแอบดีใจเออดีนะ <laughs> มันลงมาในเนี้ยตรงจุดที่เราขายราคาปิดมันเท่ากับที่เราขายไปก็เออโอเคอย่างน้อยก็ถึงหมูแต่ก็แบบว่า ก็เหมือนหมูแบบว่าชนกับราคาท้ายตลาดแล้วกันอะไรอย่างนี้นะก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่ากำไรก็พอแล้วนะครับกำไรก็พอแล้วนะครับ อ่ะเราลองมาดูนะครับ ถ้าตัวนี้ถามว่าไปต่อไหม มีโอกาสไปต่อได้ นะฮะ แต่ว่าอาจจะลงมาเทสแถวๆนี้ก่อนก็ได้เช่นกันนะครับเนี่ยแนวที่เขาเบรกขึ้นไปวันนี้นะครับนี่เป็น trend line เนาะแล้วก็เบรกตรงนี้ นะครับ แนว trend line นะแล้วก็ย่อลงมานะครับอาจจะย่อลงมา test trend line นี้ก็ได้นะครับเพราะมันเป็นแนว Fibo ด้วยนะครับโซนนี้นะครับซึ่งมันแถวๆสัก สามจุดห้า นะ อาจจะเกิดขึ้นได้นะอาจจะนะครับอาจจะ อาจจะ ก็ต้องติดตามดูไปนะครับตัวนี้นะแต่ก็โอเคมันเบรกแล้วล่ะนะครับแล้วก็มีการย่อตัวสวยๆแล้วด้วยเอ้ยระหว่างวันมันย่อเหรอ อ่าระหว่างวันย่อเหรอเดี๋ยวนะผมกลับไปดูนิดนึง อืมเดี๋ยวอ๋อระหว่างวันย่อมาแล้วนะ เดี๋ยวนะ เออนะครับถ้าเราดูระหว่างวันนะครับ นี่ย่อมาแตะแล้วนะแถวๆนี้นะ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับมีโอกาสไปต่อ นะลองดูภาพใหญ่นิดนึง นะครับ ตัวนี้นะครับภาพใหญ่ก็ก็สก็ก็สวยไปแล้วนะครับคือว่ามัน break trend line ตรงนี้ไปแล้วเห็นไหม ยกนะครับแล้วก็ย่อมาแล้ว touch ตรงนี้เนี่ยที่เป็นจุดที่น่าซื้อบริเวณนี้นะครับ การย่อตัวมันสวยแล้วนะครับแล้วก็ยกขึ้นไปนะฮะเหลือแค่ว่าสร้างฐานแล้วก็ขึ้นไปต่อก็อาจจะเป็นไปได้ตัวนี้นะครับ Cfresh แต่คราวนี้ตัวนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่า ยกทิ้งเหมือนกันนะสังเกตเห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะแบบทำแหลมๆแล้วก็ทิ้งลงมาแหลมๆทิ้ง นะเป็นยกทิ้งนะฮะก็ ถึง target ก็ต้องขาย อย่างเช่นอันเนี้ย target ก่อนหน้านี้ สี่จุดเจ็ด นะฮะก็ต้องขายเพราะว่ามันถึง target ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าไม่ไม่เรียกว่า target นะครับเรียกว่าเป็นเป้าราคาเอ่อที่เป็นในกรอบ sideway นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด เอ่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แต่ก็เป็นจุดที่มีนัยยะนะครับชนแล้วย่อลงมานะครับ ครั้งนี้อาจจะกลับขึ้นไป test ใหม่แล้วก็อาจจะมาได้ถึงระดับนี้นะ นะถ้าเกิดว่ามันมีแรงที่จะไปได้เพราะว่าในภาพใหญ่เนี่ยมันเบรกไปแล้ว ตัว Cfresh นะครับก็เหลือแต่ว่าภาพรองเนี่ยตรงนี้เออ ก็ก็เบรกแล้วด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็มีการย่อตัวในระหว่างวันแล้วด้วยก็เรียกว่าสวยพอสมควร นะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะไม่ลงมาอีกครั้งนะ เนี่ยที่มันเบรกขึ้นไปเออก็อาจจะลงมาอีกครั้งก็ได้นะครับแถวๆนี้เลย สามจุดหนึ่งหก นะ ก็ถ้าถ้าถือยาวๆก็ถือว่าได้อยู่นะครับตัว เอ่อ Cfresh เนาะนะฮะแต่ถ้าเกิดภาพสั้นๆนะมันก็ชนไปแล้วเมื่อสักครู่ที่บอกนะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับถ้าอยากจะเข้าอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอยากเข้าอีกครั้งหนึ่งนะเราอาจจะต้องพิจารณาบริเวณ บริเวณ high นี่แหละหรือหรือแนว Fibo นี่แหละเนี่ยบริเวณ Fibo นี้นะฮะ หรือเอาจริงๆก็ high นี้เลยเบรกขึ้นไป นะฮะ หรือนะครับหรือนะถ้าย่อตัวบริเวณนี้อ่าก็เป็นจุดรับนะครับ อ่ะจบตัว Cfresh นะ ตัว Cfresh นะครับอ่ะผมย้ำอีกทีนะครับว่า เอ่อทั้งหมดในรายการนะครับเป็นเพียงข้อมูล นะครับเป็นข้อมูลที่เรามาทำการศึกษาร่วมกันนะ เออนะฮะเดี๋ยวผมขอเขียนแบนเนอร์ก่อนนะ เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่านะครับ เดี๋ยวนะ ข้อมูลนะครับ เขียนขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อการศึกษานะฮะ ใช่ การแนะนำอ่า เดี๋ยวกลตเขาจะมาจัดการช่องเราเราจะไม่มีช่อง เอ่อให้พูดคุยสื่อสารกันนะครับนะเพราะฉะนั้นเป็นการศึกษานะครับเป็นการศึกษานะไม่ได้แนะนำการซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ ขอเขียนแบนเนอร์หน่อยนะครับพอดีแบนเนอร์มัน หายไปนะฮะ เดี๋ยวมาทักทายกันด้วยนะครับสำหรับแฟนรายการที่เข้ามานะครับในรายการ Technical Trader นะครับ โอเค อ่าได้แล้วนะครับขอขึ้นแบนเนอร์นิดนึง อ่านะครับ ข้อมูลเพื่อการศึกษานะครับไม่ใช่การแนะนำซื้อขายนะครับนะ อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้เรามาทักทายกันนิดนึงนะครับ ทักทายกันนิดนึง อ่าคุณ The Market Tailor นะครับบอกว่าสวัสดีอาจารย์เจ๋สวัสดีครับสวัสดีนะครับ คุณอุดมนะครับบอกอีกครั้งหนึ่งบอกว่าขนาดซีรีส์ All of Us Are Dead ดังระเบิดยังสมาชิกลดลงเลยเออ เนาะนะเนาะเพราะเขาเพราะเขาทำไมนะเขาขึ้นราคาเลยปะ เขาขึ้นราคาสมาชิกแล้วป่ะครับคือเหมือนกับว่า เอ่อใช้สมาชิกแบบนี่ใช่ไหมเอาไปแชร์ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมคุณอุดม เออนะ ก็อาจจะไปใช่ไหมใช่ไหมถ้าเกิดว่าใช่ confirm นิดนึงนะครับใช่ไหมเหตุผลที่เขาเกิดปัญหาขึ้นมาตอนนี้ ใช่ไหมครับ กิติพงศ์พี่ป๋อนะครับบอกว่า Ziga Rbf F Smart โอ้โหแต่ละตัวนี่ เด็ดๆทั้งนั้นเลย อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปทำการศึกษาร่วมกันนะครับนะ โอเคนะครับ ตัวแรกก่อนนะครับ Ziga นะ Ziga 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 อืมนะครับ อ่ะผมก็ทำเป็นดูนะจริงๆก็ตัวนี้ก็เทรดเหมือนกันแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัว Ziga นะ ตัว Ziga นะครับ Ziga เนี่ยนะครับ หลังจากที่มันย่อตัวลงมาเนาะแล้วมันก็ทำ sideway ใช่ไหมครับจุดที่เป็นจุดซื้อนะก็คือหนึ่งคือเบรกตรงนี้ครับ นะแนว เจ็ดจุดสอง นะครับแล้วจุดที่สองนะครับก็คือจุดที่เบรกหัวตรงนี้นะครับที่ทำให้ราคาวิ่งแรงก็คือเบรกหัวบริเวณที่เปิด gap ลงมา เก้าจุดสาม แต่จากนั้นราคาก็ขึ้นมาเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นลักษณะขึ้นย่อตัวอยู่นะครับยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้นนะครับ นะยังไม่เสียทรงขาขึ้นแต่ก็เรียกว่าก็คือมีการย่อตัวแหละตามภาษา Ziga นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการหลุดโลนี้นะฮะ อ่าจะทำให้ภาพการขึ้น ดูอ่อนแรง นะครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะ อาจจะต้องมาพักตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ สิบจุดหก ครับ บริเวณโลนี้แหละนะอย่าให้กลับลงมาแล้วกันนะฮะตัว Ziga นะนะถ้าถ้าไม่งั้นเนี่ยก็คือต้องต้องสร้างไฮใหม่ครับ นะก็ต้องสร้างไฮใหม่ครับยกไฮกลับไปใหม่ บริเวณนี้นะฮะเนี่ย นะ มีการยกนะครับแล้วก็สร้าง high ใหม่กลับใหม่ๆเอออย่างเงี้ยจะกลับไปยืนได้รวมทั้งผ่าน high นี้ด้วย นะตอนนี้ก็คือเป็นการที่เรียกว่าเออ ต้องรอดูไปก่อนเนาะ นะครับเพราะว่าเกิดการทิ้งแล้วก็ยกขึ้นมาออกเป็นเหมือน sideway สั้นๆใกล้ๆ sideway ในกรอบเล็กๆนะฮะบริเวณนี้ เนี่ย เนี่ยเกิดการ sideway ในกรอบ นี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ Ziga นะ Ziga นะเออ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยกรอบนี้อย่าให้หลุดก็คือหลุดขึ้นไปก็ขึ้น หลุดลงมาก็ลงนะครับจะอยู่ในกรอบนี้กรอบเทรดก็คือกรอบ สิบจุดห้า แล้วกันนะ ถึง สิบสาม คือกรอบเทรดของ Ziga ณปัจจุบัน นะครับนะนะครับพี่ป๋อประมาณนี้ตัว Ziga นะครับภาพการขึ้นยังการที่ขึ้นมาหรือ rebound เนี่ยยังไม่ได้เสีย ยังไม่ได้เสียนะครับแต่ก็คือเป็นภาพ sideway ในช่วงนี้นะครับ ตัวถัดมาก็คือ อ่าตัวไหนครับ Rbf ใช่ไหมฮะ Rbf อ่าเราไปดู Rbf กัน Rbf Rbf นะฮะ อ่าอุ้ย Rbf สวยนะ เอออันนี้ time frame สองชั่วโมงนะครับลองดู day วันนี้จริงๆมันมันสวยวันนี้แหละครับนะวันนี้สวย วันนี้สวยนะครับแต่ว่ามันไม่วิ่งนะครับนะแต่มันเบรกสวยครับวันนี้เบรกสวยนะครับ break high นี้ขึ้นไปเลยนะฮะ ก็สวยอยู่นะครับตัว Rbf นะครับถามว่าถ้าลองเป้าราคาให้เรามาศึกษากันนะศึกษาเป้าราคานะฮะ ก็ดูที่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันชนไปละ สิบเจ็ดจุดสี่ วันนี้นะครับแต่ว่า ก็มีโอกาสขึ้นไปแถว หนึ่งร้อยหกสิบแปด หรือ สองร้อยหกสิบแปด ได้นะนะเอาแค่นี้ก่อนนะเอาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ก่อนแถว สิบแปดจุดเจ็ด มีโอกาสอยู่ นะครับเพราะว่ามันได้เบรกนะครับโซนราคานี้ขึ้นไปแล้ว นะครับเนี่ย โซนราคานี้นะมันได้เบรกขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มีโอกาสจะขึ้นอยู่นะครับตัวนี้นะครับตัว Rbf เนาะ ถึงแม้ว่าภาพยังเป็นภาพยังเป็นภาพลงนะ เออนะฮะเนี่ยการย่อตัวเห็นไหมครับมันยังเป็นภาพที่มันมันยังไม่ได้ขึ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้เริ่ม นะเริ่มสร้าง ภาพการ rebound หรือการจะจะกลับไปขึ้นก็ได้ นะครับแต่มันเริ่มสร้างแล้วนะครับเริ่มเริ่มสร้างทรงการขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ก็สวยอยู่ครับ ตัวถัดมาครับ F Smart นี่ เต่าบินใช่ไหมฮะ F Smart ขึ้นมาไกลนะตัวนี้นะ ขึ้นมาไกลมากนะมาไกลก็ ขึ้นพร้อมตู้โอ้วันนี้แรงจัง วันนี้แรงนะฮะตัวนี้นะ F Smart นี่ก็โอ้โหเร็วครับเร็วนะอืม ลาดเป็นลาดสายตาไปนิดเดียวนี้ก็คือสร้างไฮใหม่ทะลุแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยก็คือสร้างภาพการขึ้น โอ้ถ้าภาพใหญ่ก็ก็มันก็ไม่มีแนวต้านแล้วครับ ภาพใหญ่มันไม่มีแนวต้านแล้ว เนี่ย เป้าราคาแถวๆนี้เลยนะครับภาพใหญ่นะ ภาพใหญ่ๆนะฮะก็ใช้เวลา มันก็เนี่ยมันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับก็คือเป้าแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูเอาครับดูเอานะครับเป้าราคาประมาณนี้ นะฮะ ไม่พูดเป้า <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่าชี้นำนะฮะก็นะฮะ ดูเอานะครับดูเอา โอเคนะครับเราเราดูภาพสั้นๆนะ สวิงล่างนี่นะครับ ใครจะมีหุ้นตัวไหนที่ให้มาศึกษาพิมพ์ไว้ได้เลยนะครับเพราะว่า เริ่มได้เวลาที่จะต้องต้องต้องปิดรายการแล้ว นะครับ นะถ้าเกิดยังทันอยู่นะครับตอนนี้นะครับถ้าเกิดจะให้ช่วยดูหรือศึกษาตัวไหนเพิ่มเติมนะครับ ก่อนจะปิดรายการนะตัวนี้นะครับเบรกไปแล้วนะฮะ break Fibo break high ไปแล้วนะครับก็สวยไปแล้วล่ะ มันสวยไปแล้วนะฮะสวยแล้วถ้าถืออยู่ก็ก็น่าจะยังถือได้อยู่นะ อืมนะครับนะมัน break Fibo ก็โซนราคาถัดไปก็แถวๆนี้แล้วครับ แต่อาจจะย่อตัวก็ก็แถวนี้ก่อนได้นะแถวสักยี่สิบเอ็ดเนี่ยอาจจะมายี่สิบเอ็ดอะไรก่อนได้ นะครับจะมาหรือไม่มาไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้ามาเนี่ยอาจจะแถวๆนี้นะครับ high เนี้ยที่มันเบรกขึ้นมานะครับ อาจจะลงมา test สักครั้งหนึ่งก่อนก็ได้ นะครับนะก่อนที่จะมีการขึ้นไปอีกแถวโซนๆแถวนี้แหละตัวนี้สวยครับนะถ้าพื้นฐานมันสนับสนุนด้วยมันก็ดี ตัวนี้นะครับสวยอยู่นะครับสวยอยู่ โอเค นะครับ โอเคก็ ถ้าไม่มีนะครับหุ้นตัวไหนนะครับ ให้ช่วยกันศึกษาในรายการแล้วนะครับวันนี้อาจจะจำเป็นต้องปิด รายการก่อนนะครับ นะคุณธงอุดมนะครับธงอุดมก็ขอบคุณครับที่มาร่วมรายการกันนะครับศุกร์หน้านะครับมาพบกันใหม่ นะฮะพี่ป๋อนะครับโอเคขอบคุณครับอาจารย์เจ อาจารย์แจ่มมากครับโอเคครับก็ขอบคุณที่มาร่วมรายการกันนะฮะแล้วก็ ใครที่อยากจะให้ช่วยนะครับทางการศึกษาหุ้นตัวไหนนะครับศุกร์หน้าครับศุกร์หน้าเรามาดูกันแต่ว่าถ้าสมมุตินะครับสมมุตินะถ้าศุกร์หน้าเนี่ยมีเหตุจำเป็นนะครับที่รายการอาจจะไม่ได้จัดสดเนี่ยผมก็สัญญาว่าจะ เอาไปดูให้ในรายการถัดไปนะครับหรืออาจจะเป็นรายการวันจันทร์นะครับเป็นรายการเอ่อ Investor นะครับอาจจะเอามาแทรกดูให้นะฮะหรือไม่ก็เป็นสัปดาห์ถัดไปแต่ว่า เอ่อถ้าอยากให้ดูจริงๆนะ ก็ คอมเมนต์ไว้ในต่อจากในรายการนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทำถ้าเกิดจำเป็นต้องทำเทปที่ไม่ใช่รายการสดเนี่ยก็จะ ทำหุ้นตัวนั้นไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ รายการ Technical Trader นะครับ ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับนักเทรดทุกคนนะครับรวมทั้งผู้ที่กำลังกำลังเริ่มนะครับเข้ามาศึกษานะครับทั้งมุมของการลงทุนก็ดีนะครับหรือการเก็งกำไรก็ดีนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็มีอะไรที่พอจะช่วยเหลือนะครับที่จะแนะนำได้นะครับในมุมของการ ศึกษานะครับตัวหุ้นตัวคริปโตนะฮะก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาได้ในรายการนะครับหรือในมุมของทางเทคนิคนะครับทางด้านเทคนิคเนี่ยก็สามารถเข้ามาซักถามกันได้หรือแนะนำกันได้นะครับว่าเอออยากจะรู้นะฮะเทคนิคด้านไหนนะครับก็ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนี่ยผมจะมาทำนะครับในส่วนของการแชร์นะครับความรู้นะครับเกี่ยวกับเทคนิคให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดีสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ